สวัสดีค่ะ ค่ะ พบกับ ผอ.น้อย ผอ.กองสวัสดิการสังคม สังกัดเทศบาลตำบลบ้านด่าน อำเภอบ้านด่าน จังหวัดบุรีรัมย์ ค่ะ วันนี้ ผอ.น้อยมีเรื่องที่จะมาประชาสัมพันธ์ในเรื่องของการขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุตามระเบียบใหม่ ระเบียบใหม่ก็คือระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยหลักเกณฑ์การจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พ.ศ. 2566 ซึ่งระเบียบดังกล่าวมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 12 สิงหาคม 2566 ที่ผ่านมา กับหลายๆ ท่านค่ะ ก็ส่งวันเดือนปีเกิดเข้ามาให้ดูให้ว่าจะลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ในช่วงเดือนไหน ลงไปแล้วได้รับย้อนหลังไหม ต้องทำอย่างไร ไปลงที่ไหน นั่นคือคำถามกันนะคะ ค่ะ ก็มีอยู่ท่านหนึ่งค่ะ ท่านบอกว่าท่านเกิดวันที่ 10 มิถุนายน 2507 ยังไม่ลงทะเบียนผู้สูงอายุเลย ต้องทำอย่างไร ไปลงเดือนนี้ได้ไหม ไปลงแล้วจะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพตั้งแต่เดือนไหนเป็นต้นไปนะจ๊ะ สำหรับท่านที่สอบถามมา วันนี้ ผอ. น้อยมีคำตอบให้เลยนะจ๊ะ ค่ะ สำหรับท่านที่เกิดวันที่ 10 มิถุนายน 2507 โดยปกติแล้วค่ะ ท่านลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ตั้งแต่ปีงบประมาณ 2566 ซึ่งปีงบประมาณ 2566 จะเริ่มตั้งแต่เดือนตุลาคม 2565 ถึงวันที่ 30 กันยายน 2566 ช่วงนั้นท้องถิ่นค่ะเปิดให้มีการขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุสำหรับท่านที่เกิดก่อนวันที่ 2 กันยายน 2507 นะจ๊ะ ท่านลงทะเบียนผู้สูงอายุในช่วงนั้นท่านจะอายุ 59 ปี เพื่อที่จะขอรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในปีงบประมาณ 2567 อายุครบ 60 ปีในช่วงเดือนไหน เดือนถัดไปท่านก็จะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ แต่ท่านไม่ได้ลงทะเบียนผู้สูงอายุ ท่านสอบถาม ผอ. น้อยเข้ามาว่าจะลงเดือนนี้ได้ไหมค่ะ วันนี้ ผอ. น้อยมีคำตอบให้เลยนะจ๊ะค่ะ สำหรับท่านที่สอบถามมา 10 มิถุนายน 2507 ท่านไปลงได้เลยค่ะ ท่านไปลงได้เลยในช่วงนี้ วันที่ ผอ. น้อยลงคลิปก็คือวันที่ 11 กุมภาพันธ์ 2568 นะจ๊ะค่ะ ท่านไปลงเลย ลงที่ไหน ลงที่ท้องถิ่น อบต. เทศบาล หรือสำนักงานเขต ณ ภูมิลำเนาที่ท่านมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านนะจ๊ะ ณ ภูมิลำเนาที่ท่านมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้าน เอกสารหลักฐานที่ท่านจะต้องนำไป บัตรประจำตัวประชาชน ทะเบียนบ้านที่เป็นฉบับปัจจุบัน หน้าสมุดบัญชีเงินฝากธนาคารได้ทุกธนาคาร ได้ทุกธนาคารค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องดูด้วยนะจ๊ะว่าบัญชีที่ท่านนำไปลงทะเบียนผู้สูงอายุ เป็นบัญชีที่มีการเคลื่อนไหวไหม ต้องเป็นบัญชีที่มีการเคลื่อนไหวนะคะ ค่ะ ถึงคราวที่ท่านจะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ กรมบัญชีกลางจะได้โอนเงินให้ท่านได้สำเร็จค่ะ ก็ฝากไว้สำหรับท่านที่สอบถาม ผอ. น้อยเข้ามา เกิดวันที่ 10 มิถุนายน 2507 ค่ะ โดยปกติแล้วก็เสียสิทธิ์กันนานพอสมควรนะคะ โดยปกติแล้วค่ะท่านจะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุถัดจากเดือนที่ท่านอายุครบ 60 ปีบริบูรณ์เป็นต้นไป แต่ถ้าท่านลงในช่วงนี้ในเดือนกุมภาพันธ์ 2568 ท่านก็จะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุตั้งแต่เดือนมีนาคม 2568 เป็นต้นไป ไม่มีย้อนหลังค่ะ เป็นเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุตามระเบียบใหม่เลยนะจ๊ะ ค่ะ ท่านลงในกรณีที่อายุครบ 60 ปีแล้ว ยังไม่เคยขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุ ลงเดือนไหนเดือนถัดไปท่านก็จะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ โดยไม่ต้องรอในปีงบประมาณถัดไปนะคะ อันนี้คือข้อดีของระเบียบใหม่ที่ ผอ.น้อยนำเรียนประชาสัมพันธ์กันในเบื้องต้นกันนะคะ ค่ะ ก็คงจะชัดเจนกันสำหรับท่านที่สอบถามมา เกิดวันที่ 10 มิถุนายน 2507 ไปลงได้เลยค่ะ ผอ.น้อยไม่อยากให้เลยเดือนกุมภาพันธ์ 2568 เพราะว่าถ้าท่านลงแล้วท่านก็จะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุค่ะ ตั้งแต่เดือนมีนาคม 2568 เป็นต้นไปนะคะ ค่ะ ก็คงจะชัดเจนสำหรับท่านที่สอบถามมา หรือท่านใดที่จะสอบถาม ผอ.น้อยเพิ่มเติม ไม่ว่าจะเป็นการขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุ ไม่ว่าจะลงทะเบียนผู้สูงอายุลงไปแล้วจะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในช่วงเดือนไหน ไม่ว่าจะเป็นการย้ายภูมิลำเนา ย้ายภูมิลำเนาอย่างไรสิทธิ์จะได้รับต่อเนื่องจากที่เดิมแล้วมาที่แห่งใหม่ค่ะ ใต้คอมเมนต์ส่งคำถามมาได้เลย ทุกคำถามที่ส่งมา ผอ.น้อยเองตอบทุกคำถาม ไม่มีคำถามไหนที่ค้างตอบ อย่าลืมกดติดตาม ผอ. น้อย ชาแนล ท่านจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆ กันนะคะ ค่ะ สำหรับในคลิปนี้ ผอ. น้อยต้องกราบลาไปก่อน พบกันในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ